สวัสดีนะอยู่ในรายการ King War Art วันนี้เราก็จะมาวาดฉายากันนะคะ ฉายาทุกคนชื่อว่าอะไรคอมเมนต์ด้วยนะ วันนี้เราจะมาวาดฉายาของเราก็คือยอดศิลปะนะคะยอดศิลปะแล้วก็พูดเร็วนะคะ แล้วก็ เรา ทีนี้เราก็จะมาวาด แล้วเราก็ ชอบเขียนผิดตลอดเลย เราจะเขียนกอไก่อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้แล้วเราก็ประดิษฐ์คำอย่างนี้ ทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรคอมเมนต์ด้วยนะ นี่ ของเราเขียนอย่างนี้เลย แล้วเพื่อนก็บอกว่าคอควายหรือกอไก่ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราเขียนอะไร ตอนนั้นเราไม่มีอะไรทำ นี่เลยคือฉายาใหม่ของเราโดยไม่รู้ตัว ฉายาอีกฉายาหนึ่งเราชื่อว่าพูดไว เราเป็นคนที่พูดไวมาก พูดอะไรก็พูดไวมากแล้วจนครูบอกให้เราพูดช้าๆ มีเพื่อนคนหนึ่งที่เหมือนเราคือชื่อว่าชะเอม เขาพูดไวเหมือนเรามาก เขาเลยตั้งฉายาให้เราสองคนชื่อว่า ฟ้าแฝดไวแสง และตัวเราเป็นคนที่ระบายสีเก่งมากๆเลย มี3คนที่ระบายสีเก่งในห้อง 1 มิกกี้ เขาเป็นคนวาดรูปรายละเอียดสวย แต่ติดที่ระบายสีและทับสีสวย ส่วนนิว เขาลงเส้นสีเข้ม เขาเหมาะกับวัน การวาดขาวดำมากกว่า แต่ระบายสีจะปนสีดำ ส่วนเราระบายสีสวย แต่วาดรูปไม่ค่อยจะเท่าไหร่ เพราะลงรายละเอียดลายเส้นไม่ค่อยดี เราเลย3คนในห้องเลยเป็นผู้ที่วาดรูปสวยที่สุดในห้อง เราเก่งระบายสี ส่วนนิวเก่งลายเส้น ส่วนมิกกี้เรื่องล่างเงา เราคนเดียวที่มีความสามารถ เสร็จที่ต่างใครก็คือกระดิกหูได้ เราเป็นคนที่ไม่รู้ว่าเรากระดิกหูได้ไง น่าจะมีเส้นประสาทที่หู นี่ ใครเห็นว่าเป็นกอไก่หรือคอควายคอมเมนต์ด้วยนะ นี่ทับเสร็จแล้ว ต่อไป เราก็จะมาวาดวิวทิวทัศน์นะ วันนี้เราก็จะมาฝึกวาดวิวทิวทัศน์กัน วันนี้เราก็จะเริ่มด้วยสีชมพู สีชมพูนี่วาดได้หลายแบบเลย มีสีม่วงก็เข้ากันนะ สีน้ำเงินก็เข้ากัน สีอะไรก็เข้าไปหมดเลย สีชมพูนี่เข้ากับทุกสีได้ง่ายมาก รู้แล้ววันนี้เราจะทำไงก้อนเค้ก นี่เค้กของเราก็จะเริ่มแรกหน้าตาเป็นอย่างนี้ก่อน เริ่มแรกเราจะใช้อย่างนี้ ขั้นที่สอง ให้วิปครีมมันไหลเป็นแบบนี้ ให้ไหลสวยๆเลยอย่างนี้ ให้ไหลอย่างน่ารักเลยอย่างนี้ เท่านี้ก็จะเสร็จไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้อย่าแป๊บนึงนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายจามบ่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปต่อไป เพื่อทำให้ RIDU ภูมิใจในตัวเรา และเขาจะทำช่องต่อ เราอยากให้ RIDU ทำช่องต่อนะ ถ้า <coughs> RIDU เห็นช่องคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมทำคลิปด้วยนะ RIDU ไม่งั้นเรางอนแน่ วันนี้เราก็จะมาทำนี่เค้กต่อ ซึ่งจะมีเสียงรบกวนมากหน่อยขออภัยด้วยนะ เริ่มแรกก็ต้องใช้ นี่บัตร สเปรย์เราจะใช้เฉพาะตอนนี้มันลงสีที่มันหม่นๆหรือแสงสว่างเท่านั้น เพื่อจะทำให้เราเก็บรายละเอียดได้ดี ส่วนนี้นะ เราจะใช้ในการตกแต่งสีให้มันสวยๆ ดูสว่างๆ นี่ เค้กก็เสร็จเรียบร้อย อยากให้เราวาดอะไรอีกคอมเมนต์มาด้วยนะ บ๊ายบาย